ก็มีอะครับทั้งประกันสุขภาพแล้วก็ประกันโควิดด้วย
ก็ซื้อแบบเจอจ่ายจบไว้อะค่ะ
ทำแบบมีค่ารักษาพยาบาลไว้อะครับ
ประกันจะจ่ายเลยไหมแล้วต้องมีเงื่อนไขอะไรครับ
ถ้าตรวจ Antigen Test Kit แล้วพบเชื้อ สามารถเรียกค่าประกันได้เลยไหมคะ
หลายๆครั้งที่ตรวจแบบ Antigen Test Kit เนี่ยก็ยังมีความ บกพร่องอยู่ในทางประกันภัยเนี่ยเราใช้ผลตรวจอย่างเป็นทางการก็คือผลตรวจแบบ RT-PCR นะครับ
เจอจ่ายจบ จ่ายตอนเจอหรือว่าจ่ายตอนจบคะ
ถ้ามีการตรวจพบเชื้อในร่างกายนะครับกรมธรรม์ก็จะให้ความคุ้มครองทันทีเรียกร้องได้เลยนะครับเรียกร้องหลังจากที่ตรวจเจอนะครับ
ประกันจะเริ่มจ่ายเงินชดเชยรายวัน ตั้งแต่วันที่ตรวจเจอเชื้อ หรือวันที่ได้รับการรักษาคะ
พักรักษาตัวเมื่อไหร่ก็สามารถนับหนึ่งได้เลยการเรียกร้องเงินชดเชยรายวันเนี่ยนะครับจะกระทำได้เมื่อผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับเข้าเขตสีเหลืองคนติดเชื้อที่อายุ60ปีคนติดเชื้อที่มี7โรคกลุ่มเสี่ยงหรือคนติดเชื้อที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆอันนี้เนี่ยกระโดดไปสีเหลืองเลยคน3กลุ่มนี้นะครับก็จะสามารถเรียกร้องได้ตั้งแต่ติดเชื้อเลยนะครับ
ถ้ามีประกันแบบจ่ายค่ารักษาพยาบาล แต่รักษาแบบ Home Isolation ประกันจะจ่ายค่ารักษาให้ไหมคะ
จ่ายครับผู้ป่วยนอกนี่สามารถใช้วงเงินนั้นได้ทันทีแต่ถ้าเผื่อไม่มีความคุ้มครองผู้ป่วยนอกแต่ซื้อความคุ้มครองผู้ป่วยในไว้เนี่ยนะครับก็ใช้วงเงินของผู้ป่วยในได้นะครับ
แล้วเงินชดเชยรายวันล่ะคะ
ผู้เอาประกันภัยเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้เมื่อเจ็บป่วยในระดับสีเหลืองหรือสีแดงแต่ถ้าเป็นกรณีที่ไม่มีโรงพยาบาลรับนะครับอันนั้นเนี่ยสิทธิก็ยังอยู่นะครับในขณะที่ยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจำกัดอยู่นิดนึงว่า จะเบิกค่าชดเชยรายวันได้ไม่เกิน14วันแต่ถ้าเผื่อในช่วง14วันเนี่ยได้เข้าโรงพยาบาลก็นับต่อเนื่องไปเลยนับต่อเนื่องของการเบิกชดเชยรายวันไปเลยนะครับ
หลักฐานที่ใช้เบิกต้องมีอะไรบ้างคะ
หลักฐานการเคลมประกันก็ขึ้นอยู่กับ ความคุ้มครองนะครับความคุ้มครองเจอจ่ายจบหลักฐานสำคัญก็คือใบรับรองแพทย์หรือผลตรวจทางแลบต่างๆนะครับที่ระบุชื่อนามสกุลวิธีการตรวจผลการตรวจอย่างชัดเจนนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องหลักฐานการแสดงตัวส่วนของเรื่องการเบิกค่าใช้จ่าย ในการรักษาตัวก็จะมีใบเสร็จรับเงินหรือใบแจ้งหนี้นะครับใบรับรองแพทย์นะครับอันนี้แล้วก็ หลักฐานการแสดงตัวนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ประกันโควิดสิทธิ์ที่ควรรู้
ชัวร์แน่แชร์ได้